สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูนุ้ยวิชา DML นะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับอันตรายจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวกันค่ะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้มีดังนี้ค่ะ ข้อ 1 นักเรียนบอกอันตรายจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวได้ ข้อ 2 นักเรียนบอกวิธีการปกป้องข้อมูลส่วนตัวได้ ข้อ 3 นักเรียนอธิบายการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยได้นะคะ ทีนี้เรามาดูหัวข้อที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้กันนะคะ 1. อันตรายจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัว 2. การขอความช่วยเหลือเมื่อพบปัญหาจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ และ 3. ข้อควรระวังในการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหากันนะคะ เรามาทำกิจกรรมสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันก่อนค่ะ กิจกรรมก็คือให้นักเรียนพิจารณาข้อมูลต่อไปนี้ว่าการกระทำดังกล่าวเหมาะสมหรือไม่ โดยทำเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำตอบไว้ในสมุด เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันกับเพื่อนๆค่ะ ระหว่างทำกิจกรรมนักเรียนสามารถกดปุ่มหยุดเล่นไว้ชั่วคราวเพื่อทำกิจกรรม และกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ป้าบัวชอบโพสต์บอกเพื่อนในโลกออนไลน์ว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรอย่างสม่ำเสมอ นักเรียนคิดว่าสิ่งที่ป้าบัวทำเหมาะสมหรือไม่คะ ต่อมาข้อที่ 2 น้องมะลิบอกหมายเลขโทรศัพท์ของคุณพ่อให้กับคุณครูประจำชั้น อันนี้นักเรียนคิดว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมคะ นักเรียนได้คำตอบกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาเฉลยพร้อมกับเพื่อนๆกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ป้าบัวชอบโพสต์บอกเพื่อนในโลกออนไลน์ว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรอย่างสม่ำเสมอ นักเรียนคิดว่าสิ่งที่ป้าบัวทำเหมาะสมหรือไม่คะ ไม่เหมาะสมนะคะเด็กๆ เพราะว่าคนร้ายอาจจะตามไปถึงตัวเราได้ ต่อมาข้อที่ 2 น้องมะลิบอกหมายเลขโทรศัพท์ของคุณพ่อให้กับคุณครูประจำชั้น อันนี้นักเรียนคิดว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมคะ อันนี้เหมาะสมนะคะ สำหรับการบอกหมายเลขโทรศัพท์ของคุณพ่อให้กับคุณครูประจำชั้น เพราะว่าหากมีเหตุฉุกเฉิน คุณครูจะได้สามารถติดต่อกับผู้ปกครองของเราได้นั่นเองนะคะ ในปัจจุบันโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะเด็กๆ จากยุคอนาล็อกไปสู่ยุคดิจิทัล และ กำลังจะไปสู่ยุคหุ่นยนต์ ทำให้เทคโนโลยีดิจิทัล มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตและการทำงานของเราเป็นอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งเด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่ามีการนำหุ่นยนต์เข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรามากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในโรงงานอุตสาหกรรม หรือแม้กระทั่งบ้านเรือนของเราทุกวันนี้ก็จะมีหุ่นยนต์ดูดฝุ่น ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องไปถือหรือลากให้เมื่อยแขนเลยใช่ไหมคะ เราสามารถสั่งให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ดูดฝุ่นไปตามจุดต่างๆที่เราต้องการได้เลยนะคะ ทีนี้จากที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ก็อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงจากการใช้เทคโนโลยีที่ไม่เหมาะสม เช่นอะไรบ้างคะเด็กๆ เช่นการสูญหายของข้อมูลส่วนตัวใช่ไหมคะ อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินจากการโจรกรรมของข้อมูล การโจมตีทางไซเบอร์เป็นต้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอันตรายจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวกันนะคะ ในการใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศอาจทำให้ผู้ไม่หวังดี วางแผนมาทำร้ายบุคคลหรือวางแผนมาขโมยทรัพย์สินของเราได้นะคะ โดยบางครั้งการขโมยข้อมูลส่วนตัว อาจมาในหลากหลายรูปแบบดังตัวอย่างที่ครูนุ้ยยกมาให้ดูกันนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ 1. การขโมยตัวตน เช่น บัญชี Facebook เพื่อไปหลอกบุคคลที่ใกล้ชิดของเรานะคะ เพื่อขอข้อมูลต่างๆ ซึ่งปัจจุบัน มีให้เห็นเยอะแยะเลยก็คือ มีการนำ Facebook ของคนที่เรารู้จักเนี่ย ส่งข้อความมายืมเงินใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้ว Facebook นั้นถูกแฮกเกอร์นำ Facebook ของคนที่เรารู้จัก มาปลอมแปลงหรือสวมรอยแทนทั้งๆที่เจ้าของ Facebook ไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องดูให้ดีนะคะ อาจจะถูกสวมรอยหรือขโมยตัวตน เช่น บัญชีบน Facebook นั่นเองค่ะ มาดูข้อที่ 2 กันนะคะ การใช้ผลประโยชน์มาหลอกล่อเพื่อให้บอกข้อมูลส่วนตัว เช่น อาจจะมีข้อความส่งเข้ามาในมือถือเราว่า คุณคือผู้โชคดีให้ส่งเลขบัญชีมา ถ้าสมมุติว่าเด็กๆเห็นข้อความนี้ส่งมา เด็กๆจะทำยังไงเอ่ย สิ่งที่เด็กๆควรทำก็คือ จะต้องไม่ส่งเลขบัญชีธนาคารไปโดยเด็ดขาดนะคะ และจะต้องรีบแจ้งให้ผู้ปกครองทราบในทันทีเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 เข้ามาขโมยไฟล์งานสำคัญหรือความลับของเรานะคะ Copyright อันนี้ก็ถือว่าเป็นการขโมยข้อมูลของเราเช่นกันค่ะ ข้อที่ 4 อาจจะทำลายชื่อเสียงโดยการปลอมข้อมูลบัตรประชาชนของเรานะคะ หรืออาจจะเอาข้อมูลของเราไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 อาจจะโดนนำภาพไปเผยแพร่ในทางที่ไม่เหมาะสม เช่น ภาพโป๊เปลือย หรือภาพถ่ายที่แต่งกายไม่สุภาพเรียบร้อย อาจจะถูกนำไปแชร์หรือส่งต่อไปเรื่อยๆ นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ ก็คือการไปกลั่นแกล้งผู้อื่นในโลกออนไลน์ เช่น การสร้าง Facebook IG หรือ Twitter ปลอมขึ้นมา ไม่ได้ใส่ข้อมูลของตัวเองและรูปภาพของตัวเองลงไปนะคะ แต่เวลามีคนมาลงข้อมูลที่เป็นประโยชน์ กลับไปโพสต์อะไรที่ไม่สร้างสรรค์ หรือไปตัดต่อรูปคนอื่นให้ตลก เป็นตัวสัตว์ประหลาดแล้วเอาไปโพสต์บน Facebook แบบนี้ถือเป็นการกลั่นแกล้งผู้อื่นในโลกออนไลน์นะคะ เอ๊ะอย่างนี้ควรทำไหมคะเด็กๆ ไม่ควรปฏิบัติและไม่ควรทำอย่างมากเลยนะคะ ทีนี้มาดูอันตรายจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายกันนะคะ นั่นก็คือเข้ามาขโมยเงินหรือใช้บัตรเครดิตของเรา อันนี้เราจะต้องรักษารหัสผ่านให้ดีนะคะ ไม่ควรเผยแพร่ให้คนอื่นรับรู้ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยแค่มีรหัสผ่าน หรือเบอร์มือถือก็สามารถปลอมแปลงข้อมูลได้ง่ายๆเลยค่ะ หลังจากที่จบไปแล้วนะคะ อันตรายจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัว ทีนี้เราจะทำอย่างไรเมื่อบุคคลอื่นมาขโมยข้อมูลส่วนตัวของเราไป เราจะปฏิบัติตนอย่างไรดีนะ จะโวยวาย ร้องไห้ หรือจะทำยังไงดีคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า หากข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยถูกขโมยนะคะ ควรแจ้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องให้ทราบดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ เราควรแจ้งให้คุณพ่อคุณแม่ ผู้ปกครองหรือคุณครูทราบในทันทีนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 เราควรแจ้งผู้ดูแลเว็บไซต์ เพื่อขอเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ในทันทีเลยนะคะ ข้อที่ 3 เราสามารถที่จะดำเนินการทางกฎหมายได้ก็คือ แจ้งตำรวจให้ดำเนินการเพื่อป้องกันความเสียหายในทันที ตัวอย่างเช่น ถ้าทำกระเป๋าเงินหายหรือเอกสารสำคัญหาย ต้องแจ้งตำรวจเพื่อป้องกันในอนาคตว่าหากข้อมูลของเราเนี่ยถูกขโมยไปทำธุรกรรมอย่างอื่น เราจะได้มีหลักฐานว่าข้อมูลของเราได้หายไปนะคะ เราไม่ได้ไปทำธุรกรรมใดๆเลย อันนี้ก็จะเป็นหลักฐานสำคัญให้เราได้นะคะ ทีนี้มาดูข้อที่ 4 เราต้องรีบแจ้งธนาคารเพื่อขอเปลี่ยนรหัสผ่านหรือ password โดยด่วน สมมุติว่าเงินในบัญชีของเรานะคะ หายไปหรือเราทำบัตร ATM หาย เราต้องรีบโทรติดต่อที่ธนาคารทันทีเลยค่ะ เพื่อระงับการใช้งานหรือเพื่อเปลี่ยนรหัสผ่านของเราในทันทีนะคะ อย่าปล่อยให้เวลาผ่านเลยไปเด็ดขาดเลยนะคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการขอความช่วยเหลือเมื่อพบปัญหาจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ทีนี้เราจะทำยังไงไม่ให้ข้อมูลของเราถูกขโมยหรือนำไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม เดี๋ยวเราไปดูข้อควรระวังในการเผยแพร่ข้อมูลกันต่อนะคะ ข้อที่ 1 เราไม่ควรโพสต์ข้อมูลส่วนตัวลงบนอินเทอร์เน็ตนะคะเด็กๆ ต่อมาข้อที่ 2 เราไม่ควรโพสต์ข้อความที่ชี้ชวนให้มิจฉาชีพเข้าถึงตัวเราได้ เช่น ไม่โพสต์บอกที่อยู่ของบ้านเราหรือที่โรงเรียนนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 เราไม่ควรโพสต์หรือเผยแพร่ข้อความ รูปภาพ วิดีโอ ที่ทำให้ผู้อื่นเสียหาย เช่น ไม่นำภาพของบุคคลอื่นมาโพสต์ล้อเลียนเพื่อให้เกิดความสนุกสนานนะคะ ต่อมามาดูข้อที่ 4 เราควรปกปิดเรื่องส่วนตัว เช่น ข้อมูลทางการเงิน ที่อยู่ หมายเลขโทรศัพท์เป็นต้นนะคะ ห้ามบอกบุคคลอื่นที่ไม่รู้จักเด็ดขาดเลยนะคะเด็กๆ ข้อที่ 5 ผู้ปกครองควรดูแลการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างใกล้ชิด และคอยให้คำแนะนำการใช้งานอินเทอร์เน็ตให้นักเรียนเข้าใจและคำนึงถึงความปลอดภัยให้มากที่สุดค่ะ ช่วง เกร็ดน่ารู้ มาดูเกร็ดน่ารู้ที่ครูนุ้ยนำมาฝากวันนี้กันนะคะ การส่งต่อข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่น โดยที่เขาไม่ได้อนุญาต ไปยังบุคคลอื่น ก็ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล จะต้องได้รับโทษทางกฎหมายนะคะ เด็กๆควรจะศึกษาเกร็ดความรู้นี้ไว้นะคะ ว่าการที่เรานำเอาข้อมูลของคนอื่นไปเผยแพร่เนี่ย ถ้าเขาฟ้องเรา นั่นหมายความว่าเรากระทำผิดกฎหมายนะคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมในคาบเรียนนี้ ครูนุ้ยจะให้นักเรียนทำชิ้นงานรำลึกพระคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างชิ้นงานและแอปพลิเคชันแนะนำสำหรับการทำกิจกรรมกันเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการ์ดวันแม่ที่ครูนุ้ยจัดทำขึ้นมาค่ะ นักเรียนสามารถนำรูปถ่ายของตนเองและครอบครัวมาทำการ์ดได้นะคะ ชิ้นงานนี้นักเรียนสามารถปรึกษาผู้ปกครองและช่วยกันตกแต่งชิ้นงานให้สวยงามได้ตามจินตนาการเลยค่ะ โดยสามารถเลือกใช้แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน แท็บเล็ตได้ตามความสนใจของนักเรียนนะคะ ทีนี้ครูนุ้ยมีแอปพลิเคชันตัวอย่างมาแนะนำเผื่อนักเรียนและผู้ปกครองสนใจอยากลองใช้ก็ได้นะคะ ก็จะมีแอป Canva Line Camera
B612 Snow
หรือที่เด็กๆรู้จักกันดีอยู่แล้วนั่นก็คือ TikTok นะคะ
ครูนุ้ยยกตัวอย่างแอปพลิเคชันในมือถือ ก็คือ B612 นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ง่ายแล้วก็มีสติกเกอร์สวยๆ ให้เลือกใช้ได้เลยค่ะ
เมื่อเรากดเข้ามาในแอป B612 นะคะ ให้เลือกที่เครื่องมือ Edit เพื่อเข้าไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการแก้ไขนะคะ และให้เราเลือกที่
อัลบั้มทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการนำมาตกแต่งค่ะ ที่แถบเครื่องมือด้านล่างให้เลือกที่สติกเกอร์นะคะ
นักเรียนสามารถเลือกรูปสติกเกอร์ที่ต้องการนำไปวาง โดยคลิกเลือกสติกเกอร์ แล้วรูปสติกเกอร์ก็จะขึ้นโชว์ที่บนรูปภาพที่เราเปิดขึ้นมานะคะ แล้วก็ย่อขยายขนาดโดยการคลิกลากที่ปุ่มลูกศรสองหัวได้เลยค่ะ แล้วก็ลากนำไปวางตรงจุดที่เราต้องการนะคะ หลังจากที่เราวางสติกเกอร์จนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากดที่เครื่องมือติ๊กถูกนะคะ
ถ้าเราต้องการเพิ่มข้อความ
ให้เลือกที่เมนูตัว T ข้อความนะคะ จะปรากฏแป้นพิมพ์ขึ้นมาให้เราพิมพ์ ในหน้าจอนี้เราสามารถเลือกภาษาได้เลยนะคะสำหรับตัวอย่างครูนุ้ยเลือกเป็นภาษาอังกฤษค่ะ หากเราต้องการเลือกรูปแบบของข้อความเราก็เลือกที่เมนูสไตล์ได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกสไตล์ข้อความที่เราต้องการนะคะ ปรับขนาดข้อความให้เรียบร้อยแล้วก็นำไปวางยังตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ แล้วก็กดที่ถูกค่ะ นักเรียนสามารถตกแต่งสติกเกอร์เพิ่มเติม หรือจะพิมพ์คำอวยพรใส่การ์ดวันแม่ให้คุณแม่ แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะสำหรับตัวอย่างของครูนุ้ยครูนุ้ยใส่เพียงเท่านี้ หลังจากที่นักเรียนใส่ข้อความและสติกเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนอย่าลืมกดที่บันทึกนะคะ เพียงเท่านี้ รูปภาพการ์ดวันแม่ก็จะถูกบันทึกลงในเครื่องโทรศัพท์ของนักเรียนแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนไม่ควรเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวกับคนไม่รู้จัก รวมทั้งการโพสต์ในโลกออนไลน์ เพราะอาจเกิดอันตรายมาสู่ตนเองและครอบครัวได้นะคะ ข้อมูลในโลกออนไลน์มีทั้งที่เป็นความจริงและหลอกลวง ดังนั้นจึงควรพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ หรือเผยแพร่ทุกครั้งนะคะ สำหรับกิจกรรมท้ายคาบในครั้งนี้นะคะ นักเรียนทำชิ้นงานการ์ดวันแม่ ส่วนรูปที่ใช้นะคะ นักเรียนสามารถเลือกรูปคู่กับคุณแม่ คุณพ่อหรือครอบครัวใช้ได้เลยค่ะ ให้นักเรียนเลือกใช้แอปพลิเคชันสำหรับตกแต่งชิ้นงานได้ตามความสนใจของตนเองเลยนะคะ นักเรียนสามารถปรึกษาผู้ปกครองและร่วมกันทำกิจกรรมได้ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมบันทึกไฟล์รูปภาพไว้สำหรับส่งงานนะคะ นักเรียนส่งการบ้านในบทเรียนออนไลน์ หัวข้อส่งการบ้านได้เลยค่ะ ก่อนจะจากกันในวันนี้ ครูนุ้ยฝากนักเรียนอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ